สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีการ ติดตั้ง keybord นะคะ ลายการ์ตูนอะไรน่ารักน่ารักนะคะ ในมือถือ HUAWEI นะคะ อันอันนี้เป็นมือถือ HUAWEI โนเอ่อ พี สามสิบ นะคะ เดี๋ยวลองมาทำกันเลยนะ ขั้นตอนแรกเราก็ไปโหลดมาก่อนนะคะ เป็นไฟล์ .apk นะคะ เป็นไฟล์ติดตั้งนะคะ จากแหล่งไหนก็ได้ที่เราซื้อมาหรือโหลดมาฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติเราโหลดมาแล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่ไฟล์ แล้วเราก็ดูที่เราโหลดมานะคะ เป็น .apk อ่า แล้วเราก็เลือกสักอันหนึ่งเนาะ นี่ อ่า สมมติเราเลือก มิกกี้เมาส์นะคะ อ่า เรากด แล้วเราก็กดติดตั้งนะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จ อ่า เราออกไป แล้วเราก็ไปอย่าลืมโหลด อ่า Go Keyboard นี้มาด้วยนะคะ ใน Play Store เนาะ อ่า โหลดมาแล้วเราเข้าไปเลย แล้วเราก็เลือกทีม แล้วก็เลือก อ่า เป็นรูปคนที่นะ มุม มุม เอ่อ ซ้ายมือ เอ้ย ขวามือนะคะ เสร็จแล้วเรา นี่นะคะ มิกกี้เมาส์นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้นะ เราก็กดเข้าไปหนึ่งที ก็คือเป็นการ ติดตั้งแล้วนะคะ ใช้แล้วนะคะ อืม แล้วก็ออกไปทดสอบดูนะ อ่า นี่นะคะ นี่มันก็เป็นแล้ว อืม นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ